สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งแล้วครับพลอยในสยามโฟน
ครับผม
preview
preview
วันนี้เราก็หยิบยกสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นคลื่นลูกใหม่
ครับผม ใช่ น่าสนใจมาก
และยังเป็นแบรนด์ใหม่ด้วย
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเริ่มมีผู้ใช้งานถามถึงมากเลยครับ
ใช่เริ่มแล้ว
รุ่นที่ว่านั้นคือรุ่นอะไรครับพลอย
ก็รุ่นตรงหน้าเราเนี่ยแหละครับ คือ Doogee Titan 2 DG700 ครับ
DG700 ครับ
จะเห็นว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ดูบึกบึน
อือฮึ
ก็คือคอนเซปต์ของเขาก็คือความทนทานแข็งแกร่ง
อือฮึ
ได้รับการตรวจสอบจากอุปกรณ์ทางการทหารแล้วว่ามันทนจริงๆนะครับ
มาตรฐานชายไทยนะ
ใช่ครับ
ถึกทน
ก็มาดูในส่วนของ รอบตัวเครื่องก่อน ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามีหน้าจอ นะครับ ถัดลงมาด้านล่างเนี่ยจะมีปุ่มการใช้งานโดยทั่วไปคือ3ปุ่ม แบบสัมผัสนะครับส่วนด้านบนเนี่ย จะเป็นฝาเปิด
อือฮึ
จะพอเปิดออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีช่องเสียบไมโคร USB พอร์ต หูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับ แต่เวลาปิดเนี่ย ต้องปิดให้แน่นนิดนึง
อืม
นะครับ ย้ายลงมาดูด้านล่างตัวเครื่องจะมีรูไมโครโฟน ส่วนขอบตัวเครื่องทั้งซ้ายและขวาเนี่ย จะถูกผลิตโดย วัสดุอย่างดีคือโลหะ
อือฮึแล้วก็ได้รับการการันตีว่าเป็นรอยยากด้วย
เป็นโลหะ ใช่ครับกันกระแทกอย่างดี ก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นว่ามีปุ่มเพิ่มลดเสียง ให้กดใช้งาน ส่วนด้านขวาตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นว่า มีปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ปุ่ม Smart Button
อือฮึ
นะครับ มาดูฝาหลัง
อือฮึ
ฝาหลังเนี่ยจะถูกออกแบบมาเหมือนหนังจระเข้
ผมว่าแล้วเมื่อกี้สังเกตอยู่
ครับผม
ว่าลักษณะคล้ายมาก
ครับจะเห็นว่าดูสวยงามพรีเมียมดี ส่วนด้านบนเนี่ย จะมีเลนส์กล้อง ส่วนด้านล่างจะแฝงไปด้วยรูลำโพงสองข้าง
อือฮึ
ซ้ายขวา ขออนุญาตแกะฝาหลังดูนะครับ
โอเคเลยครับ
จะแกะยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้แรงนิดนึงพอแกะมาปุ๊บ สิ่งแรกที่จะเจอคือแผ่นยาง
ก็คือเป็นการป้องกันน้ำเข้าในระดับหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ ถือว่าเป็นการ ป้องกันไว้ละหนึ่งขั้นตอน พอเวลาเราเปิดมาปุ๊บ ส่วนด้านบนเนี่ยจะมีช่องใส่ซิม แล้วก็ช่องเสียบ micro SD
อือฮึ
ส่วนด้านล่างจะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่
พอพูดถึงแบตถามนิดนึงครับรุ่นนี้ให้ขนาดแบตมาเท่าไหร่ครับ
ครับผม 4,000 มิลลิแอมป์ครับ
4,000 เลยเหรอครับโอ้โหนี่เรียกได้ว่าเป็นขนาด
ครับผม
power bank ย่อม
ใช่ ถือว่า เยอะเยอะมากๆสำหรับมือถือระดับนี้นะครับ
ๆใช่ครับ เรียกได้ว่าโอ้โหหายากครับหา
ขออนุญาตประกอบเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ
ได้ครับก็พูดถึงแบบเมื่อกี้ก็คือเป็นการที่ให้มาเยอะจริงๆนะครับ 4,000 มิลลิแอมป์ใช้ได้ทั้งวันเลย
ใช่ครับ ปิดเรียบร้อยครับ มาดูในส่วนของสเปคบ้าง หน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ IPS
อือฮึ
ขนาด 4.5 นิ้ว ความละเอียด QHD
ก็เป็นระดับก่อน HD 1ขั้น
ใช่ครับ ก็คือหน้าจอความละเอียดเดียวกับ iPhone 4
ก็ไม่ได้หยาบอะไรมากนะครับ
ใช่ครับ ก็ถือว่าคมชัดดี
อือฮึ
ส่วนหน่วยประมวลผลเนี่ย เป็นหน่วยประมวลผล MediaTek Quad Core ความเร็ว 1.3 กิก
อือฮึ
RAM 1 กิก
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ หน่วยความจำภายในเนี่ยให้มาถึง 8 กิกะไบต์
แล้วก็รองรับ micro SD card สูงสุดถึง 64 กิก
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าครอบคลุมการทำงานทั่วไป
ใช่ รองรับ 2 ซิม
อืม
แล้วก็รองรับ 3G คลื่น 850
ก็ตอนนี้ก็จะเป็น True กับ dtac ที่เป็นหลักของผู้ใช้งาน
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็อย่างที่เราได้พูดไปคือแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์
แล้วก็ได้ข่าวมาว่ามีระบบ Fast Charging
ใช่ครับ
ที่เรียกได้ว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการชาร์จให้
ไม่ต้องรอนาน
รวดเร็วขึ้น
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าอาจจะถูกใจผู้ใช้งานโทรศัพท์บ่อยๆ
ใช่ ครับผม สำหรับคนที่ชาร์จต้องการชาร์จบ่อยๆ ใช้งานเยอะๆ ก็สะดวกสบายดี
ก็เป็นครอบคลุมเลยนะครับ
ครับผม และมาดูที่กล้องด้านหน้านะครับ กล้องด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่ามาพร้อมความละเอียด 5 ล้านพิกเซล
อืม
5 ล้านพิกเซลเนี่ยก็ถือว่ามีความละเอียดที่ พอดีแล้วสำหรับการถ่ายภาพเซลฟี่ในปัจจุบัน
อืม
ส่วนกล้องหลังเนี่ย มาพร้อมความละเอียด 8 ล้านพิกเซล
อืมอืม
จะเห็นได้ว่าแฟลชเนี่ยให้มาค่อนข้างใหญ่ เวลาถ่ายภาพเนี่ยในที่มืดเนี่ยถือว่าช่วยได้เยอะ
ก็สะดวกสบายในกลางคืนเลยทีเดียว
ใช่ครับ แล้วก็ จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่จะช่วยเพิ่มเติมการใช้งานให้สะดวกขึ้นคือปุ่ม Smart Button
อ่าฮะ
สามารถ เรียกใช้งานได้เลยในขณะหน้าจอปิดอยู่อย่างเงี้ยครับ
คล้ายๆเหมือนกับเป็นคีย์ลัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าเวลาเรากดหนึ่งครั้งค้างไว้เนี่ยจะเข้าสู่โหมดกล้องถ่ายภาพได้เลย
โอ้เรียกได้ว่าสมมุติขับรถอยู่ก็ง่ายๆแต่ว่าห้ามใช้ขณะขับรถนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่กดครับ
ผิดกฎนะครับโดนคุณตำรวจเรียกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ถ้ากด2ครั้งติดกันเนี่ยจะเข้าสู่โหมดไฟฉาย
อ่า
ถ้าเวลา เข้าป่าหรือว่าไฟดับอะไรที่บ้านเนี่ยก็กดได้ทันทีแล้วไฟเขาก็ให้แสงสว่างที่ดีมากด้วย
อืม ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องหยิบมาปลดล็อกให้มันวุ่นวาย
ใช่ครับไม่ต้องเสียเวลาเลย ใช้ได้ในเหตุฉุกเฉิน
แล้วก็อย่างที่เราเกริ่นไว้ก็คือรุ่นนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่น่าสนใจ
นะครับ ใช่ครับ
ก็คือมาพร้อมกับคำนิยาม3คำ
ครับ
ทนถึกและแข็งแกร่ง
ใช่ครับ
นิยามนี้ได้มายังไงครับพลอย
รุ่นนี้จะเห็นได้ว่า เขาได้รับมาตรฐาน IP67
อืม
สามารถกันน้ำลึกได้ถึง 1 เมตร นานเป็นเวลา 30 นาที
ก็คล้ายๆกับ Sony
ใช่ครับ แต่สำหรับราคาระดับนี้ถือว่าหายากมากที่เป็นสมาร์ทโฟนกันน้ำ
อ๋อแล้วผมเพิ่มเติมให้ว่ามีคุณสมบัติในการทนต่ออุณหภูมิด้วย
ครับผม
ซึ่งทนอุณหภูมิได้ต่ำสุดติดลบ 40 องศา
ใช้ได้ทุกสภาพอากาศเลย
เรียกได้ว่าลงไปดำน้ำคุยกับหมีกิซซี่ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ทนอุณหภูมิได้อีกสูงสุดถึง 85 องศา
ใช่
ไปคุยแถบทะเลทรายได้อีกเหมือนกัน
ใช่ครับ
เรียกได้ว่า
คือไปได้ทุกประเทศเลยครับ
โอ้โห เป็นมือถือครอบคลุมนะครับเนี่ยไปคุยแถบขั้วโลกเหนือก็ได้
ครับผม ครับผม
ทะเลทรายก็ได้อีกโอ้โห
ได้อีก
ได้คุ้มจริงๆครับ
คนก็ตายก่อนครับ
อ้าว อย่างนั้นไป
แต่มือถือยังใช้ได้
อ๋อ เรียกได้ว่าส่งต่อได้โอ้โห
ครับผม
แจ่มนะครับ
ครับผม
ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ Doogee DG700 Titan 2 ซึ่งตอนนี้วางจำหน่ายแล้วในราคา 6,290 บาท
เท่าไหร่นะครับ
6,290 บาทครับ
โอ้ ราคานี้
เป็นไปได้ไง
ขายเป็นเทน้ำเททิ้งเลยครับ
โอ้โห เรียกได้ว่ากล้าจริงๆครับสำหรับแบรนด์น้องใหม่ Doogee
ครับผม
แล้วก็สำหรับเราสองคนในครั้งนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วเนาะ
ครับผม
แต่ในครั้งหน้าเราจะมาคุยกันถึงสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าผู้ใช้งานหลายๆคนต่างเฝ้ารอกัน
เฝ้ารอแน่นอนรุ่นนี้
นั่นคือ Oppo N3
อ๋อ รุ่นหมุนได้
สมาร์ทโฟนที่มีกล้องสุดเฟี้ยวฟ้าว
ครับผม
เรียกได้ว่าหมุนกันจนหักเลยหรือเปล่าครับหักหรือเปล่าต้องติดตามในเทปหน้าของเรา
โอ้ ต้องรอชมครับ ครับผม
และสำหรับใครที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของเราสองคน อย่าลืมกดติดตามใน YouTube Channel ครับ siamphonedotcom รับรองได้รับการอัปเดตข่าวสาร แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นฮอตต่างๆกันแน่นอน และคงต้องลาไปก่อนแล้วครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ